มาเลาะตลาดตะลี่พี่น้องเอ้ยอยู่เมืองมหาช่ยแผงข้าม,มวนพี่น้องบานปนามส่วงเศรา้าคนกระลังลังไรมากเนาะเป็นกระขายลายสิ่งลายยางเลย,พ,เย,ยาา u, พี่น้องเอ้ยอักหญามากหมอกมากไหมของอยู่ของกินเนี่ยเจ็บ ขายยังไงพ่อทองนี้นี่เราพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินเด้อนี่นี่เราพี่น้องเอ้ยของอยู่ของกินเนาะอือหกุ่มสดกะมีพี่น้องโอ้ประมึกกะมีเราขายอะไรอย่างเงี้ยเลยออกออกยูทูบเด้ออ่าิ่งเด้อฝากให้เด้อ พี่น้องเอ้ยมัแต่มิตรภา้าป่านเฮาเนาะยิ่ง,งยำแจมใส่เบิ่งหมักหมอกหมักใหม่ตั้งอโอ้หมักใหม่เขาจะแดงห้อยอยู่พี่น้องเอเ้ยก็เป็นแต่เสียบเนาะหลายหลายคนก็นมาสื่อสิ่งสื่อของเตรียมไว้พี่น้องเลยจะมีบุญเดือนเก่าวันมาหลายคนมาจับใจสื่อสวย เนี่ยอยู่แนวกินโอ้วายวายพี่น้องเอ้ยวายอ้อยของอยู่ของกินหลายพี่น้องหลักๆเลยเนาะเนี่ยอยู่แนวกินกระขาเจ้าขายฮะเนาะมักหมอกมักไม่ของเห็ดอยูข้วกินพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าเด็กน้อยนักเรียนก็มีเนาะ ก็ว่ากำลังจิตเปิดตรงเงียแเลยพี่น้องเลยทังนี้เป็นโซนพักนะคเนาะโซนพักโซนพักโซนเนี่ยโอ้ยร้อนรอม,มันูกําลัง้อ้นมดีใจไมาีหมดใจมาีใมีใจมมีจมีมีจามีมมดมีมมมม

วายสื่อแบกใหม่กเ,กหเก่าย่างเนาะหาวายนะ<อ>เป็นใครยังไงโ่สามหารวมกันได้ร่วมก็ได้เพราะร่วมให้มันหอดเก่ายางเอามันเกินไปเลยอสองโลสองโลสามโลก็ได้ อานี่เลยพี่น้องโอ้มักม่วงอีหยังเลยนี่คึกคักแต่เนาะมาอ่างงูกินนี่เลยโอ้นี่ตาม่วงมีตาพี่น้องเอ้ยมาอ่างงูมัน่วยใหญ่แท้อีหล่าววะเอาเอ,าอา่อางงูวะจับเอาเลยจับมาหลดโอ้หูมักต้องใช่เ้อะมักต้องแล้วนี่สมโอมักเอื้อ หาไม่ค่ะนะฮะพุทนี่แหละบานเฮาเน,นีา่น้องเนาะปุ้งสดกม็มีโอ้ยฝนตกห่ำพี่น้องเลยไม่ค่ะเฮาอ่าฝนก็จะเป็นตกตกมาตอนนี้เนาะมาทางไหนเลยนี่อยู่เหนียววะเออม,มาทางาไท้ผมบ่โอ้พี่น้องเพิ่นก็มาไกลจิ๋วเลยมานัดมานัดเพิ่นว่ามื้อนี่ นับบเึงแล้วก็เอาตั้งหากก็ได้คถอะอันนี้พบเก่าอย่างแล้วก็เอาตั้งหาเอ๋อี่นนองเดียวผ่าเลเบึองฝนกับตกห่มจ่อยๆแล้วโอ้ยเนาะอนี่แหละตลาดนัดบ้านเฮา ตลาดนัดพี่น้องเลยมื่อนี้ตลาดนัดสนมบดลาวเฮาเนาะบ้านปนาำเมืงองมหาไส้แกลงข้มวนต้นน่าจะเป็นโตตลาดตลาดสดพี่น้องเลยตลาดสดเนาะที่เก็จะเห็ดอันเนอาไว้เนาะเห็ดมุ้งข้าวไว้อันนี้จะเป็นจะเป็นตลาดนัดเนาะตลาดนัดคนลงมาเลือกซื้อสิ่งซื้อของโอ้ยเนาะหลายคนต้มาหาสื่อเนาะอยู่แนวกินพี่น้องเลยทุนกระตุกหั่ มันแกวเขาจะไปเสบเลยพี่น้องเอ้ยเบิงบ่งเลาะเบิ่งแนวอยู่แนวกินสะกอนนะพี่น้องเนาะจากมาหาลอดซื้อน้ำกันเบิงเ่งแนวอยู่แนวกินผ้พาพอพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮ้าสะกอนเนาะคนกระตกข้ามเออจอยลัก,ล,กลักเลยนี่ของอยู่ของกินเนาะหมักใหม่มัก,มก,มกต่อขายดีพี่น้องเอ้ยเบิง่งเลยเลาะตลาดตะลี่เฮ้ามาเนี่ ตามสายลุงแม็กเบิ้งน้องเพื่อนเนาะมาไกลก็แล้วขนกระต๊อกข้ามเบิ้งงัวก็มาสื่อของกันบ้นี่พี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นร้านค้าร้านขายเนาะอ่าล้านขายสิ่งของไฟฟ้าต่างๆทุร้านโทรศัพท์โทรศัพท์อ่ะเครื่องไฟฟ้าต่างๆหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเลยร้านเวียดร้านจีนมาต่าง อันนี้จะเป็นเครื่องครองอ่าสุดนักเขียนพี่น้องเลยไก่เสียหอดเลยดิไก่เสียหอดแล้วเลยอีกบุหรี่รมือเปิดต้งทำม้งเขียนแหละวันนี้บุกรณ์ก็กได้มากสื่อให้ลูกสาวนะนี่แหละพี่น้องเลยโอ้โห่วยก็จะมาเปิดเสี่ยลพี่น้องมีกล้วยมีอย่างครบ โอ้ฝนลายเลยพี่นอออ้องเลยเละเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยนักกินบ้านเฮานี่แหละเนาะฝนกระตกห้ามไม่ฆ่าเพื่อนลูกค้าก็แข่งฝนแข่งยังมาเนาะดูชีวิตคือกันเนาะนั้งเนาะนี่แหละตลาดสุนับดบา้านเฮาพี่น้องเอ้ยต,ตลาดตาลีนี่แหละเนี่ยอยู่เนักกินรวมๆกันก็ะดักร้านไข่เสื้อผ้าก็มี เลากไปลาะมานี่เลูกพี่น้องเลยสิได้ยังเนาะฮ่าพอพี่น้องเบ่งบรรยากาศบ้านเฮ้าสตะกอนเนาะองค์วัดของหวานมีครบอยู่รอบพี่น้องศินโอ้ พักกันี่ต่ำขี้แสบนะพี่น้นนะองเนาะสอตกอ่ะล้วนตห้ำเราเลยไม่ขาดก็ได้ฝนตกห้ำเราแล้วเาเอ้าพี่น้องเนียเบ่งบรรยากาศน้ำกันเนาะเดี๋ยวไปหาสสุดนักเฮียนกันนะพี่น้องเนาะก็ให้ลูกใส่เบ่งเฮียนจะได้สุดใหม่เพิ่นไป พ่อแส้ซื้อสุดนักเหียนให้ลูกพี่น้องเอ้ห้พ่อข่าิ่นหาสุดใหายยุโอ้เสื้อผ้านี่มาใส่นอนพาา่อข่าเสื้อผ้าม่าจะฟังผูกป่แม่นบ่โอ้พี่น้องเอ้สุดนักเหียนเนาะกาแฟ้วิทย์เยเอสุดนักเหียนเฮ้ยแล้วเหรอวิทย์จะเข็ดยเอาเลยนี่แหละให้เพินนะพ่นหาให้พี่น้องเอ้ ให้หลับสช้าเพื่นเพิ่นสิเปิดเงียบแล้วเลยอยู่บนลายมือพี่น้องเลยเลยสิบว่ามือเนาะแคบ่เออเอปิดขาขึ้นข้ามือเนาะอ่ะลองมองดูอ้าวพอดีแหละเนาะเลยยืดทางไปเรื่อยพี่น้องเลยสวอใหญ่กว่าโตไว้พอดีเลยสวยอะไรสิบกับเสือนี่โอ้ทั้งในกระมวลพี่น้องเลยเปิดเพลงตุ่มๆเลยนี่แหละ ฝนกระตุกมิกซอ่ดิเอาบ่มิกซอปุ่มนี่แหละบ่โอ้ยฝนตกคร่ำเลยพี่น้องเอ้แม่บรรทัดอีหลามี่แหละบ่โอ้กระเป๋าง่ามเลยเนาะกระเป๋ากระเป๋ปานี่แหละบ่อ๊อ้กลังสือไม่เพลินเนาะกระเป๋าพี่น้องเอ้ยฝนกระตกแล้วปุกหัวได้แล้ว,ป,วปุกหัวก่อน โอ้ยฝนตกห้ามเลยพี่น้องเลยมาซื้อของก็ได้เนาะคนกำลังมาหลายเนาะสวงเศร้าฝนตกห้ามแล้วเท่าไหร่แสนสามแสมนสามพี่น้องเลยสุดนักเียนเนาะ นี่อันซินแล้วก็เสื้อขาวเนาะดอนหน่อยเปิดโรองเรียนพี่น้องเอ้ย<ม>พออยู่บ้านมันหาซื้อยากเนาะดอนดนเถื่อจะได้มาซื้อดอนดนเถื่อก็จะได้ออกมาตัวตลาดนัดพอมันกับไก่เนาะเกือบสิบลักพูดเลยพี่น้องออกมาก็ได้เนาะอ่ะนี่แหละเป็นโอเคใจทั้งในค่าซ่อกขายลูกค้าคือกันเนาะมาก็ได้เนาะ<ม><ม>เอาไปติดตามเด้อไปเถ่าเด้อไปเบิ่เงเด้อเบิ่งจะของน้ำเด้อ เอาไปเบื้องยูทูปเด้อเบากล่องล่าหน้าน้องโดนเด้อเขาไปเบิ้งเด้อนี่แหละพี่น้องเลยบอกพ่อข้าไปเบิ้งน้ำพ่อข้าไปเบิ้งจะคลองน้ำเด้อพ่อข้าเด้อเบากล่องล่าหน้าน้องโดนเด้อในยูทูปเด้อไปติดตามเลยเด้อโอ้ไม่ขาน้อยพี่น้องเลยไม่ขาน้อยขายของ เ้าขายมีมันแก้วมันยังเอาลวะกินบมดฮะมันแก้วรูอยากกับเอาเอ่เบวาดอกไปเราะเบิ่งพี่น้องเลยเราะเบิ่งพี่น้องเลยของอยู่ของกินบ้านเฮามีหลายคนก็เลาะมาซื้อ ฝนกระตกข่ำมาพี่น้องเอ้ยอยากเบิดเลยเนาะกูได้ก็ได้สู่ชีวิตกันนั้นไม่ขาดเช่าขายวันนี้เนาะไปไปมาเมื่กรเอาเรา,าบอกมาเมื่กรเอาพี่น้องเลยได้เยน่ะอยู่นึกกินกะย่างเนาะได้๋ยวตะวันไม่กับส่นหงเฮียนเหลือแต่เนื้อกินแตบนี้ไอซอเนื้อกินเบิง่งว่าสิได้ย,ยังไปกินเนาะโอ้ผัก โอ้พักมาหัวใหญ่เลยพี่น้องเลยโอ้ยฝนก็พอฝนงัวยังพองัวสิเอาพี่น้องเลยเอาลดขายยังได้ไหมค่าหัวใหญ่ๆนี่โลนึงเศร้าพันโลนึงเศร้าพันี่น้องเลย ้วมยมีบ่ไปสองลูกอาเดี๋ยขายกันเนาะแกงฝนมะสื่อคือกันนะท่านกันเลยโอ้หมักทั่วหมักทัวหมักทั่วหก่วหมั่วหมักทั่วก่อน,นอยวเนี่ยกินซะก่อนหมักทั่วดิ ตัวกัดห้าโลนึงปักหอมเอากัะหอมมาหนิบ้โอ้พี่น้องมะขามมะเขือมะตแงมะนาวอตือม้อลนัี่พี่น้องเยมะเกล่อฮะเดีฟมเดี่ไหนเ่ซนเนน้ซีมะนาวอย่ะเ้ยมะนาวลละซิอ้าพี่น้องเลยโอ้ยให้ดีหลายพี่น้องเ้ยคนตกลผภากกำลังมา เพราะวันเปนชิมีงานดิพี่น้องเอ้ยเขาจะเขาจะเอาไปเตรียมไปอันจัดงานพี่น้องเป็นงานเดือนบุญเดินเก่าเป็นวะมาเดินมาเดินเอาไปเบิ่งเด้อเข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งจะคล้องน้ำเด้อเบาเบากลองล่าหน้าน้องโดนเด้อเออเข้าไปเบิ่งในยูทูบเด้อฝากหน่ยเด้อเบิ่งไปเบิ่งจะคล้องน้ำเด้อไหมค่ะเด้ออ่ บอกกล่องละนั่นน้โดนเขาไปเขาไ,ไปสนับสนุนเลยเด้ออ่าสื่อลายยางขนาดโอ้อเออเอ้าฝนเศร้าเลยพี่น้องเลยตอนนี้มอเจาะเลยเนาะนีะ่นค่ะชาขายก็มาจับมาจ่ายสื่อสวยเลยพี่น้องเลยเพราะว่ามีบุญอ่ามีงานบุญเดือนเก้าเนะาะขยอกก็มาขายสินค้าของเป็นนัดพี่น้องเลย แต่มีวันวันขคานนัดนี่มีมีวันไหนเนี่ยนี่มีวันข้าวันกับวันซุกพี่น้องเอตลาดนัดบานเฮาตลาดนัดป้าน้ำพี่น้องเมืองมหาไส้แขวงขโม่วนวะนี่แหละบานเฮาเนาะบบ่มาพี่มาพี่เอามาจ้ามาพี่เลยอ้ยนพี่น้องเอ้ ตทางนี้ก็ให้นี่อาสื่อจัก่อนเนาะเหลี่ยมจริงเตียวของพี่น้องเลยเอ้าไปเลาะไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันไปเลาะไปทั้งผู้ออกไปทั้งผู้อ้าวลูกกับน้าวพี่น้องเลยฝนตกเนาะไปเลาะไปพี่น้องอาสื่อจริงคือของให้มันครบนี่แหละพิธีชีวิตบ้านเฮาเนาะ อาอยุหากินูดใดกระสูดชีวิตฝนฝาอากาศก็ต้องม่โมมีแนวเห็ดแนวาหางคนลา,างแล้วแล้วทางนี่ฝนห้ำเาราหันนะนเปลี่ยนเบิดเลยพี่น้องเลยโอ้ ไม่ค่าเส้นเเด้อหนิไปเก็บอยู่บ้านเดน้ออยู่นึนกินแล้วขายพี่น้องเลยมีของหวานน้าแล้วเอาบ่เอาที่จักสองถุงก็ได้ซื้อของหวานพี่น้องเลยกรมีหมูปิ้งนี่ลูกสิ้นนี่ลูกสิ้นขายนําเนาะอยู่นึนกินนี่แล้วเนาะเดี๋ยวจะ แนวกินแหละพี่น้องเอาอันนี้ไปก่อนเนาะจังไปหาเหลือกเบิงเ่งแนวอยู่แนวกินแล้วก็สิไปแลกเงินอันอันไปเฮ็ดต้นพี่น้องเอ้ยเอานี่แหละบรรยากาศบ้านเฮาเนาะแม่ค้าเจนะ้าขายเนาะมาจับใจซื้อซอยผู้ใดก็ได้ไดมาแตลลล่ละหลายๆบ้านมาร่วมกันอยู่นี่แหละพี่น้องจุดสุ่มประน้ำ่นว่าอาเถอะเนาะ มาทางไหนพ่อเถ้ามาตลาดไหมันจะว่านได้ม,มันจะว่าน้ำอยู่บ่โอ้นี่แหละพี่น้องบ้านเพื่อนได้นี่ตลาดก็เป็นตลาดบ้านเพื่อนพี่น้องเอ้ยหรือว่าม้มากไกลนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝนกระทกมอจ๊อขนาดเลื่อยมดนี่มือตลาดนัดพอดีเนะาะฮะซื้อเนืกินแล้วแบบนี้อ,อ,นนอ่าไปเลาะไปเบิ้งพี่น้องเลย สิได้เนี่ยอยู่นึกกินอีหยังเนี่ยมือนนี่ามาเลาะตลาดโอ้ขาจีบปาเต๋ก็มีอีลากินไหมน,นี่กินหายยังได้ไหมคะ่ะก่อนซิมหาพันพี่น้องเอ้ยเขาจีบปาเต๋อเอาเอาเขาจีบบะเอาอันนี้ก้อนหนึ่ง เอาวะเออเอาไปหนึ่งลเลยคหรออ,อ,อันนี้ได้เา้าวอะไรหนึ่งนะปะป๊าเอาพี่น้องเอของอยู่ของกินเนะเาะอ๋อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเป็นทอด้วย เดี๋ยวตอนนี้พี่น้องนี่เขาจีปาตีได้พี่น้องเยอีนและเวทม,มาได้พี่น้องเอ้ยจุดสุ้มปนาเมืองมหาไส้แขวงขมวนเนาะนี่แหละ หลายบ้านก็นมาร่วมกันอยู่นี่แหละพี่น้องจุดสุมปนณหามตลาดนัดจะมีวันอังคารครับวันศุกร์เนาะถ่ะายของอยู่ของกินเนะาะเรากินสําเร็จรูปก็มีหลายเนาะโอ้ทางนี้อันนี้ขา,ายอยังเนะาะอันนี้ขายของขังเลยพี่น้องของขังจะเป็นเงินห้างลูกแก้วปะ ยาหนวดเอาน,นี่ยาแก้ปวดบ่ยาแก้ปวดแบบนี้แบบใดเนี่ยยาแกป้ปวดปวดเส้นปวดเอ็นมือจองตีนจองแบบใดนี่บ่สอืจะเป็นอืออันนี้เป็นสูตรแม่นบ่กินกินกินจังไดอันนี้จินเทะลเม็ดกิ้นเทลเมทบอส เหนึ่งแดงหนึ่งเหลืองหนี่อืมกินยางละเม็ดเนาะอันนี้อ๋ออันนี้ด้วยสีดำดำนี่คือกันโอ,อ้อันนี้ยากตัวนี้เป็นเด็กน้อยกินอันนี้ตัง้งแดงนี่ผู้ใหญ่กินเนาะเออพี่น้องเอ้ยนี่ลองไปซื้อให้พ่อเฒ่าเกันสุดตัวใดสุดสองพันจนสุดสองพันอ่า อ๋อที่น,น้องเลยนี่ลองสืบให้พ่อเถ้าคนเบิ่งเป็นปวดเส้นปวดเอ็นเอาลองนี่สุดนึงแล้วก็มียาหนวดบ่อันนี้ขึ้นอย่างนี้อันนี้น้ำมันงาน้ำมันงาโอ้ยาหนวดยาหนวดที่น,น้องเลยอันนี้เป็นยาหนวดคือคือเดี่ยวตัวเนาะอันนี้ยาหนวดเจ็บปวดเมืงง่อยอันนี้อันเท่าเดี๋ยวอ่ะเอาอัน นี่วะบพันเอาพี่น้องซื้อไป้พาะเทาเพิ่นโอ้มีของดีหลายขนานดะเลยหลานนะอียงเลยนี่อัน,นอเอียงกว่านะเขียวมูปลาโอ้ยไปไป,ไปอันนี้เอียงเนาะจะเห็ดเอียงนะพี่น้องมีสวยมีแหวนยาแกะกระเพาะอันนี้นอียงเนาะนี่ ก็มีหลายอย่างเลยเนี่ยเด้อมากแต่ทางใดเลยนี่มาทางบุรีคำไส้บุรีคำไส้โอ้บุรีเป็นไก่แล้วชิโน่เพิ่งมาเนาะโอ้ยไก่เลยพี่น้องเลยมาไก่มาไก่มันมาเนอะอ่ะไปฝากฝากไว้เบื้องหลังยวของน้ำเด้อนี่เด้อยูทูบเด้อเบอกร่างนัานน้องโดนเด้อกิเข้าเบื้องเด้อเอาพี่น้องเลยเดี๋ยวรบไปเบื้องหาซื้อน้องกินแล้วก็สิกลับตอนนี้เนาะ Bye. Bye. Bye.